นางไม่ยอมช่วยฉัน ฉันถึงต้องมีจุดจบเยี่ยงนี้ ก็ในฝันเฉยๆเนี่ย
ในฝันในฝัน
คนที่
อยากให้อารมณ์เชื่อแร่นมาทำลายคุณทั้งชีวิตนะครับ
คนขี้ค่ะ
ขี้ฝัน
คนขี้
เลยนะตอนแรกที่เขาบอกเรารู้สึกแปลกใจเอ้าหนีมาขนาดนี้ทำไมวะ นะอะไรตอบอะไร
คนตบัดสัตว์ เพราะในมากไม่ยอมช่วยฉัน ฉันถึงต้องมีจุดจบเยี่ยงนี้
โอเคครับ
ลองไงลืมแล้ว
นี่แหละร้องหลบลิขสิทธิ์
โอเคครับ
เหมือนทีเล็กเหมือนกันนะ
มาเทค3ครับ
อันนี้เราเอายี่หว่ามาแห้งถูกไหม
เปลี่ยนนะ
ทำไมจ๊อบไปทำอะไรเพื่อนเรา
ก็จับแชร์ได้เขาเลย
ลองก่อนนะ
ไม่หายเหรอ
ช่วยจับลูก
พี่เคบอกว่า
เอาวะยังไงโฆษณากินเต่าก็ได้ละพี่หวาเอายืดขาที่จะได้ปล่อยหนูได้ไม่ต้องทิ้ง
ไม่เหมือน
บางตาก็หน่อยนะเอาเข้าจักรแล้มา
จะโหดแล้วพี่
ไปทำท่าไหน
พี่เขาจะกระแลกันเลย
ไหนดูดิ
เขาจักรแล้ด้วยเหรอผ้าละมาพันจักรแล้
ดูดิ
ไม่เดี๋ยวผ้ามาใส่จักรแล
นี่ไงผ้าเอาผ้า
ไม่ต้อง
เอาผ้าสิผ้า
เหล็กมันเบียดจักรแล้อยู่
ครับมาครับ
เอาผ้ามา
เอ้ยน้ำมุ่งมั่นอันนี้ดีอันนี้ดี
ทิ้งขา
หวานมันต้องล็อกแขนออกมาอีกเลย
ไหน
ยืดแขนมาแล้วบีบ
ยอดเลยต้องจับ
จับโอ้ยจับอย่างนี้ว่ามันจะอยู่ไม่นาน
ได้
ได้รีบเอาเถอะ
มา
ดูหน้าดูหน้าหน้าไปแล้ว
กล้อง
เซ็ต
เซ็ต อ่านไปออก
เฮ้ย
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
ผมเห็นหน้ามันแล้วพี่
เป็นไง
ไม่เอาเลย จะร้องไห้ ไม่ร้องไห้เลย
เดี๋ยวกลัวอะไร
เอาลงมาเอา
กลัวความสูงเหรอ
ไปข้างบนก็ได้
ความสูง
อ๋อโอ้ยบ้าจืดดอย ร้องไห้เลยร้องไห้เลยอ่ะ
เฮ้ยมึงทำได้เว้ยมึงทำได้ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
รู้ละต่อไปสีอารมณ์นะ ให้จับไม่ค่อยอ่ะ พี่บูมึงนางเสียจริง
อย่ามองพื้น
อย่ามองพื้น
น้องมันกลัวความสูง
มองยอดต้นไม้เลย แต่ว่าเมื่อกี้คือแรงยังพอใช่ไหมมึงแค่กลัว
แล้ว
ชอบว่ะ
จริงปะเนี่ย โบ๊ะบัส
ไม่แต่ว่าถ้ามันกลัวมันก็หมดไง
ไม่ต้อง record เลย record รอเลย
record รอแล้ว
แต่เมื่อกี้มันไม่ไหวเลยไง
เจ้ารีบเข้ามาโดนไม่ได้
บันไดยังไม่ออกเลยเมื่อกี้ยิวอ่ะ
เอา
ลงฮะ
เอาลงมาลงมา
เอาอีกนาทีถ้าไม่ไหวก็
พี่หวานไม่ไหวบอกไม่ไหวเลยเดี๋ยวพี่เขาชาร์จไม่ต้องกลัว เซตเอาบันไดออก
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
พี่หว่าพร้อมไหมครับ
เอามาบันไดออก
แกอยู่ใกล้เด้อ
ออกนะพี่นะ
หนึ่ง
ไม่ใช่นอนลงเฉยๆบันไดอ่ะ
มองมาข้างหน้า ยืดขามา and action รับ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 
คือกูต้องหันมากลัวแม่นาคแต่หน้าแม่นาค
ลงมาพี่หวานลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย รับน้องก่อนรับน้องก่อน
เยี่ยมเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ได้แล้วพี่เดี๋ยวเราแข็งใจแข็งใจ
ขาสั่นไหม
แล้วเราผูกอันนี้เลยนะ
เก่งมาก
เราดูเหมือนสะใจไม่ห่วงเพื่อนเลยอ่ะ
โอ้โหแต่หน้ามันฮาจริงอ่ะ
เรา
อันนี้ได้แล้วเหรอ หวานโอ้สงสารเลยอ่ะหน้ามันคือเด็กกลัวจริง หน้ามันกลัวจริง
ปากซีดเลย
ไปมองข้างล่างแล้วเดี๋ยวผูกไปที่หลังไว้แล้ว
สุดยอดเลยยี่หว่ายี่หว่าทำให้ทุกคนขำได้ทุกวันเลย
skill ไม่เอาจริงๆผมเห็นแล้ว
โอ้เห็นหน้าครั้งแรกแล้ว
จะได้ไหม
เอาไปโน่นนะบันไดไปโน่นนะ
ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
สรุปเป็นยังไงแกะผ้าตรงนี้ไปใช่ป่ะ
ได้แล้วแหละ
แกะผ้ามา
แกะนิดเดียว
เหลือเดี๋ยวเป็นหน้าแล้วก็มีเชือกห้อย
แค่ยืนเฉยๆก็ได้
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องห้อย
มึงน่าสงสารจริงหน้ามันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็
มึงไม่น่าสงสาร
มันก็ไม่ได้สูงเลยมันนิดเดียวเอง
พี่บูมต้องเห็นสิ่งที่ผมเห็น
ทั้งที่มันก็มามองนี้มันไม่สูงนะ
เสียทรงเลย
เสียเลยอายเขาหมดเลย
คนไม่เยอะคนไม่เยอะวันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่
อายทำไม
วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ยี่หว่า
เมื่อกี้ไม่ทันเก๊กเลยอ่ะ
พอออกปุ๊บกลัว กลัวเลย
น้ำตาลื้น
โอ้โหร้อง
ตาหยดเลยลูกเขาไม่เรียกลืน
ขออีกรอบหนึ่งจ๊อบ
ซีนอารมณ์นี่ผมรู้เลยผมแค่ขึ้นนี้เนี่ยจบละ
จริงๆอ่ะเมื่อกี้ เปิดตัวแค่นี้
บอกเลย จ๊อบเรียกแหม แล้วไม่ได้จะมาช่วยนะก็คือ
กู ไม่กูทำวิ่งเข้าไปจับขาคนแรกเลยเป็น replay ดูได้เลย
คนนี้นะคะสั่ง
ใช่ไหมพี่หนุ่ยเมื่อกี้ผมจับขายี่หว่า
ยี่หว่าเขาบอกเขาเป็นทำได้ทุกอย่างครับ
วางเทียบด้วย
ง่ายอย่างเงี้ย
แลบลิ้น
โทษโทษโทษ
ลอง
แต่ว่า
เอามา ใส่ของมาใส่ของมา พี่จะผ่านจอป่านนี้ไม่ผ่านเลย
ไม่ทำไม่ผ่านเลยไม่กันได้
พอแล้วมั้ง
แล้ว
พอแล้วมั้ง
อ่ะลอง
พอแล้ว
จะได้บวมแบบ
เฟรม
ข้างขวาข้าง
ดูดิกูจะจำยี่หวาได้ไหมเนี่ยอ่ะ
ทำได้
เออนั่นแหละ
อ่ะลิ้นออกมาด้วยนะ อย่าให้น้องขำพี่
อ่ะ
ทำไมมันขึ้นกว่าเดิม
ทำไมมันสูงกว่าเดิมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมสูงขึ้นอ่ะ
เนี่ย
ไม่เขาไม่หมุนให้มันเล็กไป
วันนี้ทำไมมึงหักมึงหลุดจัง
อะไรพี่อยาก
เดี๋ยวเอาบันไดออกแล้วต่อบล็อกให้หน่อยนะ
ได้ละ
โอเคครับ
เอาบันไดออกแล้วต่อบล็อกหลังให้หน่อยนึง
ไป เอาบางลงนิดหนึ่ง
เอาข้างบนออก
คุยดูสนุกอ่ะ
ไอ้เหี้ยหน้ามึงโคตรเท่เลย
เอาข้างบนออก
ได้
พี่หนุ่ยถามว่าต้นนี้มีรังผึ้งเหรอ
ดูซิหน้า
ใครดีไซน์
ก็พี่บอกว่าไอ้เร็วเดี๋ยวพี่ต่อไปแล้วแต่งหน้า
ต้องเซต ตาแข็งนะ Set and action อย่าหัวเราะ
ลิ้นเข้าลิ้นออก
เจอปะ
เอาเรื่องออก
ไม่ไหวแล้วพี่เอาที่ดูเอาที่ดูค่ะ ใครดีไซน์ให้ได้นะ
เหมือนเทเลทับบี้
แลบลิ้น ลิ้นเข้าลิ้นออก ลิ้นเข้าลิ้นออก
ไม่หลุดตา
ได้มา เปลี่ยนซี
เปลี่ยนซีน
เก่งมาก
ยอดเลยยี่หว่า
ขอบคุณมากเลยสร้างความบันเทิง